ต้องให้ได้ธรรม มรรคผลนิพพานไม่ได้เอาตายเอาแลกกันเหมือนตกนรกทั้งเป็นว่างั้นเถอะพวกนักโทษอย่าเข้าใจว่าเขาหนักมากไม่ได้หนักมากยิ่งกว่าผู้ประกอบความเพียรเพื่อฆ่ากิเลส นี่ออกปฏิบัติก็ ก็เช่นเดียวกัน พอได้ฟังธรรมะของหลวงปู่มั่นแล้วที่ถามตัวเองดังที่เคยเล่าให้ฟัง ไปยังไงวันนี้มาฟังเทศของท่านดังถึงใจหาที่สงสัยไม่ได้แล้ว แล้วเป็นยังไงที่นี่ทางนี้ก็ตอบกันทันทีเลยต้องเอาตายเขาว่านั่น ต้องให้ได้ธรรม มรรคผลนิพพานไม่ได้เอาตาย เอาแลกกัน เท่านั้นจากนั้นมาแล้วก็ใส่ปึงเลย ออกปฏิบัติ ภาวนาไปภาวนาองค์เดียว บรรดากรรมฐานคู่พระทั้งหลายท่านไปท่านจะมีเพื่อนมีฝูง ไปองค์เดียวก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีเพื่อนมีฝูงติดตามกันไปในระยะระยะหนึ่ง แต่สำหรับเรานี่ออกโดดเดี่ยวตลอดมาเลย พร้อมกับพ่อแม่ครูอาจารย์บ้านท่านก็ส่งเสริมด้วย บอกว่าไปองค์เดียวท่านจะเสริมทันทีเลย ถ้ามหาต้องไปองค์เดียว ใครจะไปยุ่งท่านนั่น เพราะท่านเห็นนิสัยน้ำใจของเราเป็นยังไงอยู่กับท่านมานาน ว่ามีความจริงจังขนาดไหนต่ออัตต่อต่อศีลต่อธรรมต่อมรรคผลนิพพานตลอดครูบาอาจารย์เราปฏิบัติยังไงให้บกพร่องพอท่านจะตำหนิติเตียนเรา นี่เราก็แน่ใจว่าเราไม่มี ทีนี้ท่านก็เมตตาเต็มสัดเต็มส่วน ว่าไปองค์เดียวท่าน เสริมเลยเอาเอาไป ถ้ามหาไปองค์เดียวใครจะไปยุ่งท่านนั่นประการหนึ่งก็เรียนถึงขั้นมหาแล้ว ช่องทางที่จะ เป็นแถวเป็นแนวพา ดำเนินก็มีอยู่แล้วปริยัติท่านแล้วก็ไปเลย มันเราฟาดกับกิเลสตั้งแต่บัดนั้นมา ไม่ได้หยุดไม่ถอยคือเอาจริง เอาจริงทุกอย่าง นี่เวลานี้ออกเป็นเวลาออกปฏิบัติ ออกจริงๆเหมือนนักมวยต่อยกันตลอดเวลา เวลาจะตายก็มันก็ให้น้ำ ให้น้ำสติสตังก็จดจ่อ ในท่าต่อสู้ตลอดเวลาไม่ใช่บอกว่าอืดอาดเอื่อยนายเฉื่อยชาไม่มี จ้อกันอยู่นั้นเพราะงั้นเราถึงกล้าได้พูดพูดได้ว่า ถ้าสมมุติขึ้นมาว่า เราปฏิบัติธรรมขนาดที่เราปฏิบัติอยู่เวลานี้ ทุกข์ยากลำบากขนาดไหนเหมือนตกนรกทั้งเป็นว่างั้นเถอะทีนี้มีผู้มาพูดว่าเอา ให้ไปติดคุกติดตารางเสีย มรรคผลนิพพานจะได้เท่ากันกับมาติดคุกติดตารางนี่แหละเขาไม่นับถือก็ตามแต่มรรคผลนิพพานจะได้เช่นเดียวกับเราประกอบความเพียรอยู่แทบเป็นแทบตายนี้ จะปึงเข้าในเรือนจำเลย ไปนักโทษ นักโทษเป็นยังไงชื่อว่านักโทษโลกเขาไม่ยอมรับเขาไม่นับถือ เข้าไปเขาก็กินข้าววันละสองมื้อสามมื้อจากตอกเราตอกวันละสี่เส้นห้าเส้นพอฆ่าเวลาไปให้ หมดไปวันหนึ่งวันหนึ่งแล้วได้ออกจากคุกจากตารางไปเท่านั้น นี่ของเขาเป็นงั้นเขาจึงไม่ได้หนักมากนะ พวกนักโทษอย่าเข้าใจว่าเขาหนักมากไม่ได้หนักมากยิ่งกว่าผู้ประกอบความเพียรเพื่อฆ่ากิเลส ด้วยความสมัครใจอันนี้หนักมากทีเดียวเป็นก็เป็นตายก็ตายไม่มีอ่อนข้อเลย นี่แหละ เราจะไปเป็นนักโทษถ้าว่าเป็นได้นะแต่นี่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นจึงต้องเอาแบบนี้ผลก็เห็นประจักษ์ภายในจิตใจ นี่ตั้งแต่เริ่มออกเลย